ครับเรามาที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมรัตนโมลีศรีโคตบูร วัดพระธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับนะครับมาดูด้านในกันนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ ตรงนี้ ก็เป็นองค์พระธาตุพนมนะครับ บริเวณ ด้านขวามือด้านนี้นะฮะเป็นองค์พระธาตุพนม เดี๋ยวเราจะออกมา กันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ เนี่ยอาคารหลังเก่านี่นะฮะ หอประดิษฐานยอดพระธาตุพนมองค์เดิมนะครับ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรม รัตนโมลีศรีโคตบูร ก็ อันนี้ บริได้บูรณะแล้วก็ดัดแปลงกุฏิหลังเก่าของ เจ้าวาดและกุฏิพักรับรองแขกของท่านนะครับให้เป็นอาคารของศูนย์ทั้งสองหลัง และทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับ นี่เป็นหอประดิษฐานยอดพระธาตุพนมองค์เดิมนะครับ เป็นอย่างไรเช่นไรเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับ นี่เป็นยอดพระธาตุพนมองค์เดิมนะทุกคนครับ ยอดพระธาตุพนมองค์เดิมนะครับ สร้างโดยเจ้าราชครูหลวง โพนสเม็กแห่งนครเวียงจันทร์นะครับในต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม อยู่ข้างในองค์พระธาตุซึ่งพังทลายลงในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ซ่อมแซมใหม่ นะครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซ่อมแซมช่วงกลางและ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็ได้ซ่อมแซมช่วงล่างนะครับนับจากฐานขึ้นไป ทั้งหมดจากพื้นถึงยอดสูงทั้งหมด ห้า เมตรนะครับ นี่คือ ที่เขียนเอาไว้นะครับ โดยเจ้าราชครูหลวงโพนสเม็กแห่งนครเวียงจันทร์นะฮะ ยอดพระธาตุพนมเดิมครับ จะมีเก็บพระนะฮะไว้ด้านในด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูใน พิพิธภัณฑ์กันนะครับ
อืมแจ๋วเลย
นี้ก็คือหัวหน้าหินโบราณสมัยขอม พระพุทธรูปจำหลักสมัยล้านช้างเวียงจันทร์มีจารึกอยู่ด้านหลังพบที่ กระตึบ ใกล้ต้นพระศรีมหาโพธิ์วัดพระธาตุพนม บอกว่ามีจารึกด้วยนะครับ ด้านหลัง อันนี้พระพุทธเจ้าพระพุทธรูปจำหลักหินสมัย ล้านช้างเวียงจันทร์นะครับมีจารึกอยู่ข้างขวาพบที่กระตึบใกล้ต้นพระศรีมหาโพธิ์วัดพระธาตุพนม
ตรงนี้ก็จะเป็น หัวหน้าหินโบราณสมัยขอม อันนี้เราอัปเดตกันอยู่ตาม ปราสาทต่างๆที่อยู่ในประเทศไทย แต่อย่างอันนี้เป็นพระพุทธรูป
นี่ฮะมีจารึก
จำหลักสมัยล้านช้างเวียงจันทน์
นี่ก็เป็น
ขยับมาตรงนี้
พระพุทธรูปทองเหลือง ปางมารวิชัยสมัยล้านช้าง
ก็เป็นพุทธรูปจำหลักหิน
ก็เป็นสมบัติของวัดพระธาตุพนมแต่เดิมมานะครับ
สมัยล้านช้างเวียงจันทน์ ช่วงนี้ก็จะเห็นพระพุทธรูปทองเหลืองปาง มารวิชัยสมัยล้านช้างครับ
ส่วนองค์นี้นะครับเป็นพระพุทธรูปทองเหลืองปางมารวิชัยสมัยล้านช้างขุดพบที่ฐานเจดีย์บูชาข้าวพระซึ่งอยู่ที่ลานพระธาตุทิศตะวันออกครับ
อยากมาเป็นพุทธรูปทองเหลือง ปางแสดงปฐมเทศนาศิลปะอินเดีย คุณคันธาระ อันนี้ปางมารวิชัยก็ มายุ ทอง อันนี้ก็เป็นสมัยล้านช้าง อันนี้ก็จะเป็น ตู้หนังสือ
ครับพระพุทธรูปถัดมานะฮะ จากตรงนู้นนะครับเรื่อยมานะฮะ องค์แรกนี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปทองเหลืองปางแสดงปฐมเทศนาศิลปะอินเดีย สกุลคันธาระมีคนนำมาถวายพระธรรมราชานุวัตรเจ้าวาดองค์ก่อนนะครับ
ตู้สี่ก็จะมี
นี้
ชื่อตามนี้นะครับเยอะแยะไปหมด
ส่วน องค์กลางนี้พระพุทธรูปทองเหลืองปางมารวิชัยสมัยอู่ทองมีคนนำมาถวายพระธรรมราชานุวัตรเจ้าวาดองค์ก่อนเช่นกันครับ
ไม่รู้จะชื่อ ตู้ที่สามสอง มารีธรรมสังคีนีบารีทวี ทาง
ส่วนองค์นี้นะฮะเป็น
อภิธรรมเก็บธรรม
พระพุทธรูปเงินปางมารวิชัยสมัยล้านช้างเป็นสมบัติของวัดพระธาตุพนมแต่เดิมมาครับ
ตู้มีธรรม มีธรรม
มีเป็นสมบัติเก่าแก่ล้ำค่ามากเลยนะครับเป็นพระ
ตู้ที่สอง ของด้วยที่
พุทธรูป
ลำพระเจ้าสิงคิดรูปยิ้มทำเย็บลำทองม้วนเก๋ พระชมกุมารพยามีเยอะแยะเลย
เป็นตู้ เก็บพระไตรปิฎกเป็นตู้เก็บหนังสือนะฮะหนังสือธรรมตู้หนังสือธรรม ตู้หนังสือธรรมนะครับ บริเวณกำแพงนะครับก็ จะมีเป็นเรื่องเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ การทำ ผิดทำบาปในเรื่องต่างๆนะครับอาจจะไปไหนอย่างเช่นภาพนี้นะภาพที่อยู่ริมผนังเนี่ยนะครับก็บอกว่า ทางไปเดรัจฉานภูมิได้แก่โมหะความหลงความโง่ความเขลาซึ่งแสดงออกมาในลักษณะดังนี้โง่เขลางมงายโมเมาเห็นผิดเนรคุณ นะครับเป็นภาพเขียน แล้วก็มีการบรรยายไว้นะครับอยู่บริเวณผนัง ในส่วนต่างๆครับ ตู้ที่ยี่สิบอภิธรรม ดูลวดลายครับ ของโบราณนะ แล้วก็มี เป็นตู้เก็บพระธรรม เป็นเก็บหนังสือเกี่ยวกับธรรมะนะครับ หนังสือธรรมะสมัยก่อนก็ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็น จานลงไว้ในใบลานนะครับ ในยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ จะเขาเรียกว่าจะจานจะจารึกลงไว้ในอยู่ในใบลานนะครับ เป็นอย่างนี้เป็นแหนบเป็นแหนบเลยนะเป็นใบลาน รูปปางมารวิชัยนะครับรูปสำริด องค์นี้ พระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัยอายุประมาณหกร้อยปีนะฮะ เป็นพระประธานอยู่ที่ศาลาการเปลี่ยนเมื่อพระธาตุพนมหักพังลงทับศาลาการเปลี่ยนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนนั้นอยู่ในสภาพชำรุดก็นำมาซ่อมแซมใหม่นะครับ ก็คือ พระเป็นพระประธานที่ศาลานะครับแล้วก็พระธาตุพนม ลงมาทับศาลา ก็ทำให้องค์พระพุทธรูปพระประธานนี้ ชำรุดเสียหายครับ นี่ก็บูรณะทำมาใหม่แล้วฮะ ซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพเดิมครับ นี่เป็นศิลาจารึกของพญาพิชิต ราชธานีศรีโคตบูรณ์นะครับผู้มาบูรณะพระธาตุพนม ที่พศสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเป็นจารึกของพญาพิชิตราชธานีศรีโคตบูรณ์ เป็นจารึกนะครับโบราณมากเลยนะฮะ ถัดมานะก็เป็นจารึกเหมือนกัน ของเจ้าพญาพิชิตราชธานีศรีโคตบูรณ์นะครับ เป็นการจารึกลงไปในหินนะครับ เป็นของเก่าแก่นะ เป็นเหมือนขีดลงไปเป็นอักษรลงไปในหินนะครับ เนี่ยอย่างตู้พระธรรมเนี่ยหรือตู้หนังสือธรรมเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเก็บหนังสือไว้ หลายเรื่องทีเดียวนะครับ ตู้ที่สิบสองเนี่ย เรื่องแรกแทนน้ำนมแม่รัตนสูตรมงคลสูตรเทวทูตสูตร โอ้นี่นะครับ เก็บไว้ยี่สิบสองเรื่องเลยนะครับ ตู้ใหญ่มากเลยนะทุกคนครับ ไปครับเราดูข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันครับ ไปครับเราขึ้นไปด้านบนกันครับ ที่นี่เป็นกุฏิเจ้าวาดเก่านะแล้วก็เป็น กุฏิรับรอง นำมาบูรณะ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็เก่าจริงๆนะฮะกุฏิเป็นไม้นะพื้นเป็นไม้ เราไปชมนะครับ อันนี้ก็เหมือน เป็นห้อง แสดงพระพุทธรูปนะครับ ขันน้ำ ชนิดต่างๆสมัยล้านช้าง นู่นเลยครับสมัยรัตนโกสินทร์ ชุดน้ำชาที่เขี่ยบุรีพระอบและกระบอกปูนทองแดงและทองเหลืองสมัยล้านช้างและสมัยรัตนโกสินทร์ เก่ามากมาก อืมน่าสนใจมากนะข้างในเป็นหินแกะสลัก ขันน้ำ สมัยล้านช้าง ครับ ก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งนะฮะ เป็นเหมือนอาคารต่อไปนะครับ นี่เป็นเหมือนหุ่นขี้ผึ้งของ พระโสพลเจติยาภิบาลนะครับ ก็ ดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าวาด พระอารามหลวงวัดพระธาตุพนมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ บริเวณด้านนี้ครับโอ้ ได้เป็นทางลงแล้วนะฮะ นะครับเราลงกันครับ ก็เป็นอาคารแบบโบราณนะฮะ เป็นกุฏิโบราณ ชั้นล่างสุดแล้วนะเนี่ย นี่เราออกมาแล้วนะ เป็น พระอบ สำริดที่บรรจุพระอุรังคธาตุ ก็พบที่พระธาตุพนมองค์เดิม พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ชำรุดมาก ได้บูรณะใหม่ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนื้อโลหะและรูปทรงเดิมนะครับ สร้างในต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม พระอบสำริด ที่บรรจุพระอุรังคธาตุ นะครับทุกคนครับก็ ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์นะครับ ข้างในก็ ถ้าท่านได้มากราบพระธาตุพนมนะครับก็เรียนเชิญเข้ามาบริเวณด้านหลังครับลงจากองค์พระธาตุพนมมานะฮะเราจะเห็นได้ว่าองค์พระธาตุพนมอยู่บริเวณด้านหน้าด้านหลังนี่ก็คือพิพิธภัณฑ์นะครับ ท่านก็จะได้มาชม เรื่องราวตั้งแต่ ตอนที่พระธาตุพนมเขาเรียกพระธาตุพนม ล่มนะครับถล่มลงมานะครับ นะครับทุกคนครับก็ เรียนเชิญแล้วกันนะครับที่วัดพระธาตุพนม อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปไหนกดติดตามไว้นะครับขอบคุณครับที่กรุณาให้เกียรติติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
มาบวชเพื่อใช้ ขอ การงานใดให้ได้ดี ให้มั่งมีสีสุขตลอดกาลให้มั่นคงร่ำรวยด้วยการค้า ให้ก้าวหน้ายิ่งใหญ่สมใจหวัง ให้มั่นคงร่ำรวยด้วยหน้าที่ในสงครามปรารถนา